เสื้อลินินสีพื้นรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นผ้าลินินเนื้อนุ่มนะคะ มาพร้อมเทคนิคงานปักนี่ตัวนี้เราปักขึ้นใหม่หมดเลย ให้ดูนะคะ เป็นงานปัก placement นะ ทุกตัวลูกค้าจะได้งานปักไปในตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็เราจะเล่นเป็นการซอฟ trim รอบแผงคอแบบนี้นะ แล้วก็ติดกระดุมอะไหล่นะคะ กระดุมก็คือปลดจริงได้ทั้งหมด คอเป็นปักเลาะ scallop ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทรงแขนด้านข้าง ออยก็จะใส่ลายปักเข้าไปเหมือนกัน นี่เป็นปัก placement นะ แล้วก็หัวไหล่มีจีบยกแบบนี้นะคะ แต่งกระดุมผ่าที่แขน ตัวนี้ใส่สบายมากมาทั้งหมด สาม สีนะคะ มีสีน้ำตาลแดง แล้วก็สีเขียวนี้จะเป็นเขียวที่ไม่ค่อยทำมานะคะ สีเขียวนี้สวยมาก ไม่ได้แบบไม่เข้มไม่เข้มแก่มืดจนเกินไปอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านในจะเป็นซับผ้า cotton นะคะ เป็นซับแบบสบาย ช่วง summer นะ ใส่ผ้าที่เป็นซับ cotton นะคะ จะสบายตัวมากๆ มีไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ สีเบจแดงเขียว อันนี้อ้อยใส่สีเขียวไซส์ S อยู่นะคะ